เจาะดวงงานผ่าดวงเงินครึ่งปีหลังของชาวราศีกันย์นะฮะจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับมีดวงรอดพ้นจากวิกฤตนะฮะในเนี้ยชัดเจนมากใครที่ครึ่งปีแรกแบบเรียกว่าแบบเหมือนจะจมน้ำนะครับให้รู้ว่าครึ่งปีหลังนะครับคุณจะพ้นจากการถูกกดลงไปในน้ำหรือว่าถ้าคุณอึดอัดอะไรอยู่จะมีคนช่วยเหลือนะฮะเรียกว่ารอดพ้นนะครับวิกฤตที่คุณเผชิญอยู่นะฮะแล้วก็มีดวงที่จะได้ทำงานนะครับบางคนที่ว่างงานก็มีโอกาสที่ได้งานประจำบางคนที่รอคอยจ็อบพิเศษบางคนอยากจะหารายได้พิเศษก็มีโอกาสที่จะได้งานพิเศษเข้ามาที่เพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะบางคนเขามีงานพิเศษอยู่แล้วไงช่วงครึ่งปีแรกแต่ว่าครึ่งปีหลังจะมีเพิ่มมากขึ้นนะครับใครที่ค้าขายนะครับคุณจะมีการปรับเปลี่ยนสินค้าบางอย่างแล้วได้สินค้าที่เป็นตัวชูโรงหรือว่าเป็น เรียกว่าเป็นตัวทำเงินนะฮะในช่วงครึ่งปีหลังที่ชัดเจนแปลกใหม่แล้วก็เออเซอร์ไพรส์ด้วยนะฮะแล้วใครทำงานราชการนะครับมีดวงบางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับหรือว่ามีความไว้วางใจจากผู้ใหญ่หรือหัวหน้า ใช้งานเพิ่มมากขึ้นนะครับบางท่านอาจจะได้งานพิเศษนะครับมากกว่าหนึ่งอย่างด้วยเรียกว่าวิ่งวุ่นหาเงินพอสมควรนะอันไหนได้บ้างอันไหนไม่ได้บ้างครับแต่โดยรวมแล้วแต่ละเดือนมีรายรับนะครับที่สูงขึ้นนะฮะแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับมันมีดวงที่จะมีคนคดโกงหรือว่าเลื่อนนัดในการชำระเงินของเราเป็นระยะระยะด้วยฉะนั้นคุณอาจจะต้องตามติดนิดนึงนะจะบอกว่ามันดีทุกอย่างทุกอย่างดี perfect ไม่ครับบางทีมนุษย์เราแน่นอนว่าคนราศีกันย์จะรู้ตัวเองว่ามันไม่ได้ดีมาตลอดในทุกเดือนทุกเวลาหรอกนะฮะเพียงแต่ว่าโอเคถ้าคุยกันตรงๆมันก็คือปัญหาคือเรื่องของคนอาจจะ ไม่จ่ายเงินเราประมาณนี้นะหรือว่าถ้ามีการนัดหมายชำระเงินเราเขาอาจจะเลื่อนออกไปประมาณนี้นะหรือว่าถ้ามีการลงทุนนะครับช่วงนี้ระวังการถูกหลอกถูกโกงเป็นพิเศษด้วยนะครับอย่าเสี่ยงอะไรที่มันน่ากลัวนะครับหรือว่าเสี่ยงอะไรที่มันมีความโลภมากๆช่วงนี้มีคนชวนทำนู่นทำนี่ทำอะไรก็ตามเอาเงินลงไปสิลงไปเท่านั้นเท่านี้แล้วคุณจะได้เงินขึ้นมาตามลำดับบันไดขั้นประมาณนี้อันนี้น่ากลัวนะครับคุณต้อง save ตัวเองด้วยนะและประการต่อมาครับในพื้นดวงมีดวงที่จะได้งานที่เราอยากทำนะครับเอองานที่บางทีแบบอยากได้อยากทำมานานหรือโครงการบางอย่างหรือโปรเจกต์บางอย่างที่ทำแล้วสร้างชื่อเสียงให้กับเรานะครับก็จะมีเข้ามามากขึ้นช่วงครึ่งปีหลังเวลาการทำงานจะสูงขึ้นเยอะขึ้นจะมีการ ช่วงครึ่งปีแรกเขามีแบบทำงานที่บ้านถูกไหมฮะแต่ครึ่งปีหลังนะครับหลายผมว่าครึ่งหนึ่งของอาชีพนะครับสมมติว่าประเทศไทยเรามีหรือว่าเมืองเรานะมีอาชีพสักร้อยอาชีพนะฮะครึ่งหนึ่งจะออกกลับไปทำงานเหมือนเดิมแล้วนะครับแต่อาจจะแบบ ทำอาทิตย์เว้นอาทิตย์ทำวันเว้นวันทำ สัปดาห์หนึ่งมีสามวันเข้าออฟฟิศอะไรประมาณนี้คือเรียกว่าออกจาก ที่พักเพิ่มมากขึ้นนะครับชัดเจนมากเพราะว่ามุมดาวของการเดินทางมันเยอะขึ้นสูงขึ้นแล้วมุมดาวของการเดินทางมันดันไปอยู่ในช่วงของเวลาทำงานที่สูงขึ้นแต่มันไม่สูงเท่าช่วงก่อนที่มีช่วงก่อนวิกฤตนะฮะฉะนั้นแปลว่ามีโอกาสที่จะได้ออกไปทำงานแต่ละสัปดาห์เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังข้อหนึ่งนะมันมีดวงที่เกี่ยวข้องกับการใช้เงินพอสมควรนะครับเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายในบ้านที่อาจจะสูงขึ้นนะครับบางทีอาจจะเป็นเรื่องของซื้อข้าวซื้อของของใช้ในบ้านแตกหักร้าวพังนะฮะเอาไปซ่อมแล้วก็ซื้อใหม่ประมาณนี้นะเออฉะนั้นช่วงนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับแต่ว่ามันมีหมุนเข้านะครับคราวนี้มาสัมพันธ์กับเรื่องการเงินนิดนึงมุมดาวเกี่ยวเรื่องการเงินอย่างที่บอกว่ามีคนอาจจะเลื่อนนัดผิดนัดแต่ว่าสามารถแก้ปัญหานะครับในเรื่องต่างๆที่เรากังวลได้นะครับบางทีนะคุณอาจจะได้เงินบางส่วนที่ควรจะได้แหละแต่ว่าอาจจะได้ไม่ครบบ้างอะไรประมาณนี้นะแต่ก็อย่างน้อยมันก็ได้นะครับมันแทนที่จะไม่ได้เลยมันก็จะได้บางส่วนด้วยบ้างนะครับแสดงว่าอาจจะมีคน เก็บค่านายหน้ากินหัวคิวถูก เบี้ยวเงินบ้างอะไรประมาณนี้นะแต่ก็อย่างน้อยก็ยังได้บ้างนะครับแล้วทีนี้ครับใครที่ทำงานสายที่เกี่ยวกับเรื่องของ ธุรกิจนะครับในช่วงนี้มีดวงการเรียกเติมเงินนะฮะในการลงทุนเพิ่มมากขึ้นนะแล้วก็ได้ผลกำไรนะครับ ประมาณสัก จะสัก หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นช่วงนี้บางทีมันก็ลงทุนก็เสียไปบ้างนะครับแล้วก็ต่อมามุมดาวคนราศีกันย์นะครับในเรื่องของการงานผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะฮะสิ่งที่เราคาดหวังนะครับมีโอกาสที่จะได้แต่ว่าอาจจะมีเขาเรียก connection หรือผู้ใหญ่มาช่วยเหลือบ้างนะครับเรียกเด็กเส้นนะยังมีมูดวงเด็กเส้นกับบางอาชีพหรือกับผู้ใหญ่บางคนนะครับแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนต้องเป็นเด็กเส้นหมดแล้วก็หัวหน้าเรามีสิบคนรักเราหมดไม่มีจริงไม่ไม่มีทางนะครับอาจจะชอบบ้างไม่ชอบบ้างแต่อย่างน้อยก็ชอบมากกว่านะครับไอ้ที่ไม่ชอบก็เพราะว่าเราขยันเกินแล้วก็เราก็ตรงไปตรงมาเกินแล้วเราก็เรียกว่าไม่ค่อยซิกแซกนะครับไม่ค่อยตามน้ำหรือว่าจะคดโกงตามน้ำกับอะไรใครก็ทำไม่ไม่ถนัดนิสัยคนราศีกันย์ซื่อสัตย์นิสัยคนราศีกันย์เป็นคนที่ดูแลผลประโยชน์ของตัวเองของบริษัทนะครับเพราะฉะนั้นช่วงจากนี้คนราศีกันย์การเจริญเติบโตความก้าวหน้าเริ่มสูงขึ้นฟื้นขึ้นมีดวงนะครับช่วงที่เดือนที่แบบ ต้องระมัดระวังนะครับนิดนึงนะ มีดังนี้ครับ หนึ่งนะครับช่วงเดือนสิงหานะครับที่ต้องระวังเดือนต่อมานะครับคือเดือนพฤศจิกานะครับ แล้วก็ช่วงเดือนธันวานะครับสามเดือนนี้นอกนั้นมันจะเริ่มฟื้นตัวหรือมีข่าวดีๆนะครับประมาณช่วงผมว่าช่วงกันยาตุลาเนี่ยเผลอๆอาจจะมีข่าวดีเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานด้วยนะอาจจะทำงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่ามีโชคลาภจากการทำงานนะครับมีคนช่วยเหลือมีคนสนับสนุนบางคนอาจจะได้เครดิตนะครับหรือมีชื่อที่มีคนรู้จักนะครับเพิ่มมากขึ้นนะในช่วงครึ่งปีหลังฉะนั้นใครทำงานอะไรก็ตามคุณลุยเต็มที่คุณมีไอเดียอะไรใส่เต็มที่ถ้าอะไรที่ทำได้นะอะไรที่ทำไม่ได้ก็ต้องระมัดระวังด้วยแต่ว่ามันมีดวงคนหักหลังหรือว่าคนที่ขัดแย้งในที่ทำงานฉะนั้นบางทีออกตัวแรงมันก็จะเจ็บตัวได้ฉะนั้นเรา รุ่มอรวยได้ก็รุ่มอรวยพยายามอย่ามีศัตรูนะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังคนเราเรียกว่าใส่ร้ายใส่ความเพราะฉะนั้นต้อง ทำงานก็ต้องมีการบันทึกเอกสารหรือว่ามีหลักฐานที่พยานเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องของคนรักนะครับในช่วงนี้มุมดาวนะครับมันมีค่าใช้จ่ายนะเดี๋ยวความรักเดี๋ยวขออีกสักเทปหนึ่งนะเรียกว่าค่าใช้จ่ายกับเรื่องความรักช่วงนี้อาจจะสูงขึ้นนะครับมันมีทั้งให้นะครับ ค่าใช้จ่ายมันเริ่มหมุนเยอะมีการนัดหมายเพิ่มมากขึ้นไปไหนมาไหนเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นเซฟเรื่องของเงินทองเอาไว้นะครับในส่วนของความรักไว้ด้วยนะเพราะบางทีมันมีค่าใช้จ่ายที่คนโดยเฉพาะคนโสดนะครับจะมีการนัดหมายบ่อยขึ้นนะและทีนี้ครับในพื้นดวงนะครับคนที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรรมนะครับหรืออสังหาริมทรัพย์หรืองานที่อยู่กับกลางแจ้งนะครับในช่วงนี้มุมดาวเรียกผลผลิตนะครับจะค่อนข้างพอใจนะฮะแต่ว่าต้องระมัดระวังฟ้าฝนมาเล่นงานเราแน่นะครับหรือว่าสภาพอากาศมาเล่นงานเราแน่นะครับแต่ว่าคุณจะมีไอเดียแล้วก็มีวิธีที่จะทำให้ผลผลิตหรือว่าอย่างน้อยก็อาจจะมีเงินนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาเข้ามาเพิ่มมากขึ้นฉะนั้นคนทำงานที่อยู่กลางแจ้งไม่ว่าจะเป็นแบบพ่อค้าแม่ขายตลาดนัดนะถ้าเทียบระหว่างครึ่งปีแรกกับครึ่งปีหลังครึ่งปีหลังยังจะมีรายรับหรือรายได้สูงขึ้นมากกว่าเดิมนะฮะมันเลยทำให้เราแบบชื่นใจในสิ่งที่เราเหนื่อยออกไปนะครับใครทำงานเกี่ยวกับนายหน้านะครับในช่วงนี้ต้องระมัดระวังถูกหลอกถูกโกงนะมันมีดวงแบบคุณอาจจะไปติดต่องานอะไรให้ใครแล้วสุดท้ายอาจจะไม่ได้เงินตามที่ตกลงกันไว้นะครับคุณต้องเตรียมความพร้อมด้วยว่าถ้าสมมติว่าคุณเป็นนายหน้าคุณก็ต้องมีวิธีที่จะไม่ให้ถูกหลอกถูกโกงได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเอามาใช้เลยครับไม่ต้องประนีประนอมมากเกินนะและใครทำงานที่เกี่ยวข้องนะฮะกับคนหมู่มากนะครับบางคนอาจจะทำงานอีเวนต์ทำงานเกี่ยวกับงานบันเทิงนะครับบางคนเป็นดาราศิลปินนักแสดงครึ่งปีหลังงานเยอะขึ้นแน่นอนมีดวงมุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของวงการบันเทิงมันจะเริ่มที่จะขยับนะครับสูงขึ้นบางคนอาจจะมีการย้ายค่ายหรือว่าย้าย บริษัทนะครับบางคนอาจจะเปลี่ยนผู้จัดการส่วนตัวคือมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแล้วจะถึงจะดีขึ้นฉะนั้นใครที่กำลังจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะครับย้ายช่องย้ายไปนู่นไปนี่หรือว่าย้ายบริษัทอะไรพวกนี้นะครับก็ไม่ต้องกังวลผมยังมองว่าคุณยังมีวิธีที่จะอยู่รอดปลอดภัยได้ดีกว่าอยู่นิ่งๆนะครับบางคนคิดว่าจะอยู่ที่เดิมหรือว่าปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงดีก็ให้ความมั่นใจว่าปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงกลับจะฟื้นตัวแล้วก็มีความตื่นเต้นมากกว่าแต่ถ้าไม่ชอบความตื่นเต้นไม่ต้องไปครับเพราะว่าย้ายไปที่ใหม่ตื่นเต้นในเรื่องของการงานการเงินนะครับพอสมควรเลยล่ะก็คือมีเรื่องความรักด้วยนะดังนั้นใครที่ ทำงานบทสรุปนะครับของราศีกันย์นะฮะเรื่องของการงานฟื้นตัวดีขึ้นมีข่าวดีๆเข้ามาเพิ่มมากขึ้นอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงบริษัทหรืออาชีพของตัวเองด้วยนะหรือบางคนอาจจะได้โปรเจกต์ใหม่โครงการใหม่ๆงานยุ่งเยอะขึ้นแน่นอนครับแล้วก็มีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นนะฮะหรือได้รางวัลได้อะไรด้วยเนาะแล้วบางคนนะครับคราวนี้เรื่องของการเงินนะครับรายรับเพิ่มเข้ามานะครับแต่ละเดือนเพิ่มมากขึ้นแต่ว่ายังมีคนที่อาจจะเลื่อนนัดผิดนัดในการชำระเงินเราก็ต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องพวกนี้ด้วยแต่โดยรวมแล้วเผื่อมีโชคคุกฟลุกจากการเสี่ยงโชคเข้ามาด้วยนะเออใครที่ไม่เคยเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแล้วได้รางวัลอะไรประมาณนั้นนะครับก็มีโอกาสที่จะได้ในช่วงนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้ฮะก็ขอให้โชคดีมีความสุขครับดูแล้วค่อนข้างจะฟื้นขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าเหนื่อยไหมโคตรเหนื่อยเลยนะแต่ว่าอย่างน้อยก็เป็นการที่เหนื่อยแล้วคุ้มค่าเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับคุ้มค่ากับการรอคอยครับลาไปก่อนโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจเสมอมาครับสวัสดีครับ